ก็เช่นเคยนะช่วงถามตอบปัญหา iPhone นะครับ ติดฟิล์มหน้าจอกันไหมครับ ถ้าติดติดยี่ห้อไหนครับ ถ้าไม่ติดเพราะอะไร ถ้าติดไม่ติดนะ เพราะว่าฟิล์มมันแตกไปมาไม่มีรอยเลยไม่ติดนะครับ ถ้าเกิดติดก็ติดแบบกระจกใสไม่เต็มจอโฟกัสนะครับ สั่ง Shopee ติดเอง 60-80 บาทนะครับ ถ้าเป็นรอยก็เปลี่ยนใหม่ นะครับผม ติดของโดมก๊าซ UV ก็ได้นะครับผม หรือเอาผ้าเช็ดจอก็ได้นะครับผมจะได้ไม่เป็นรอยนะครับ ติดเต็มจอพิกเซลนะครับ 120 บาทในร้านโทรศัพท์นะผมติดได้ กอริลลาแบบเต็มจอนะครับตั้งแต่วัน นะครับผมก็ได้ ใส่เคส UAG Monarch ด้วยนะครับ ก็ทำได้ ซื้อ 80 บาทที่เซ็นเวอร์ก็ได้ 20 บาทฟิล์มโฟกัสคลองถม ซีลอสอัลเบิร์แมนไวท์สโตนดัมการ์ดนะครับ กอริลลาด้านนะครับ ฟิล์มกระจกร้าน 20 บาทก็ได้นะครับ โฟกัส 9H ก็ได้ เคสไม่ใส่นะครับผม แล้วก็ความร้อนก็ระบายอย่างดี เพราะไม่ติด เพราะกระจกหลังมันทนนะครับ บางคนติดแล้วขอบมันบิ่นนะครับผม ติดแล้วมันขอบบิ่นๆเลยเปลี่ยนเป็นไฮโดรน้ำเป็นกระจกเหมือนเดิม ติดของ Shopee นะครับ ไม่ติดนะครับ ใช้เดิมๆนะครับผม ติดฟิล์มแล้วไม่ใส่เคสนะครับ แล้วแต่บางคนนะครับ Apple Man 3D 1490 นะครับ หาแต่ติดดีๆนะครับ ฝากไว้กับอันละ20 บาทก็ได้นะครับ ซื้อกระจกกันกระแทกนะครับแบบใส จากเสือป่า 50 บาท ตั้งแต่ซื้อจนถึงตอนนี้ก็ได้นะครับ ราคาจะถูกจะแพงไม่สำคัญ สำคัญที่ว่า เราจะเลือกอะไรนะครับผม สำหรับวันนี้ในช่วงถามตอบปัญหา iPhone หุ้นจะลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและการชมด้วยนะครับผม สวัสดีครับ